เห็ดขอนสนเด้ออยู่บนตอไม้ มีมอสสีเขียวเจริญเติบโตดีและสะอาดมากๆเลย สวัสดีค่ะน้องตอยทำอะไรคะ
เก็บเห็ดขอนสนค่ะพี่หน่อย
โอ้ยสวยมากเลยดูสิเพื่อนๆเนี่ยน่ะ
ดอกเล็กใส่แกงอ่ะดอกเล็กเอาไปแกงถ้าดอกรุ่นนี้จะเอาไปทำน้ำพริก
เป็นพุ่มพวง เอา ว้าว
มืออาชีพค่ะกินมา10 ปีแล้ว
โอ้
Action
เห็ดขอนสนค่ะเพื่อนๆเยอะมากแต่เรารอเพื่อนที่จะไปเอาถุงก่อนนะเนี่ยสวยมากๆเลย เนี่ยเก็บ
เก็บเลยเหรอ
เลยเก็บแค่กอเดียวนี่ก็เห็ดขอนสนนะคะขึ้นในต้นไม้ที่ตายแล้วค่ะสวยมากๆเลยเยอะแยะตะแปะไก่สยุสยะเต็มไปหมดเก็บไม่หวาดไม่ไหวค่ะเพื่อนๆที่นี่ที่ป่า Germany นะคะเห็ดนี้ในภาษาเยอรมันเราจะเรียกว่า hallimasch ค่ะด้วยความที่เป็นคนที่ชอบดื่มค็อกเทลเลยทำค็อกเทลดื่มเองที่บ้านนะคะไม่ต้องไปดื่มที่ร้านเพราะว่าแพงมากเราก็เอาแอลกอฮอล์นะคะไวน์แชมเปญหรือค็อกเทลต่างๆไม่ว่าจะเป็น soft drink นะคะมาทำเองที่บ้านใส่แก้วสวยๆเครื่องประดับนะคะเครื่องประดับ decoration ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือหลอดต่างๆนะคะก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะสำหรับใครที่มีร้านขายเครื่องดื่มอยู่แล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายได้ด้วยการทำแก้วสวยๆประดับแก้วสวยๆไม่ว่าจะเป็นพวกผลไม้ปั่นต่างๆหรือพวก soft drink ต่างๆนะคะเพิ่มยอดขายให้ร้านของคุณได้ค่ะ ต้นหอม มะเขือเปราะ ผักชีลาว ไก่เดือดแล้วในหม้อเดี๋ยวใส่ผักลงไป ใส่ผัก3อย่างลงไปปรุงรสด้วยปลาร้าและผงนัวตามใจชอบเลยค่ะ แกงอ่อมเสร็จแล้วกินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ดอกไม้หน้าร้อนจ้ามีทั้งดอกป๊อปปี้ดอกหญ้าต่างๆแถวแถวบ้านเรานะสวยมากๆเลยบางดอกก็ไม่รู้จักดอกไม้พวกนี้กินไม่ได้นะเป็นดอกมีพิษนะคะเพื่อนๆอันนี้เหมือนดอกคาโมไมล์มากเลยค่ะอันนี้ดอกสีเหลืองๆบานในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะคะ เห็นอะไรก็ถ่าย อันนี้คือดอกโบตันค่ะสีมีหลายสีนะคะอันนี้สีขาวสีชมพูก่อนหน้านั้นสีบานเย็นนะคะดอกโบตันหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพิ่งมาเห็นใน Germany นี้แหละค่ะ ในเดือนเมษายนอากาศหนาวมากค่ะเพื่อนๆแต่ก็มีผักป่าให้เราได้เก็บนะคะดอกไม้ที่อยู่ตรงกลางนี้ผักกลุ่มฝรั่งค่ะเป็นดอกเมเปิลนะคะในภาษาเยอรมันจะเรียกว่า Ahornblüten ค่ะและนี่ก็เป็นดอกของกระเทียมป่านะคะ แล้วนี่ก็ใบของกระเทียมป่าค่ะเอามาจิ้มน้ำพริกเอามาดองเอามาทำไข่เจียวได้หมดนะคะแล้วนี่ก็เป็นผักเสี้ยนฝรั่งนะคะเอาไปดองทำเหมือนผักเสี้ยนบ้านเรานะแล้วนี่ก็เป็นดอกรับค่ะหรือดอกคาโนล่านะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้หน่อยไปเก็บมาอากาศก็หนาวนะคะ ฝนก็ตกแต่ก็เก็บมาให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ยังมีผักอื่นๆอีกหลายอย่างในประเทศ Germany หรือในโซนยุโรปนะคะ ที่เราสามารถทานได้ค่ะ น้ำยาขนมจีนปลาทูน่านะคะ เป็นน้ำยาป่าผสมกะทิกับลูกชิ้นปลาตะมุตะมิค่ะ มาชมฤดูใบไม้ร่วงแถวๆบ้านหน่อยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้หน่อยกำลังจะเดินไปหาเพื่อนที่ร้านนวดนะคะ ก็เห็นใบไม้ร่วงเพียบเลยนะคะ เต็มทางเดินเลย และตรงนี้ก็เป็นสนามนะคะ เป็นเหมือนที่ว่างแต่ว่าหญ้ายังเขียวอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงก็ตามค่ะ ปกติแล้วตรงนี้ถ้าเป็นฤดูร้อนในช่วงเดือนพฤษภาคม ตรงนี้จะสวยมากๆ จะเป็นทุ่งหญ้าที่งามมีดอกไม้สารพัดชนิดเลยค่ะ ตอนนี้พอเข้าฤดูใบไม้ร่วง หลายๆต้นก็ร่วงเกือบหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพียงแต่ว่าวันนี้แดดออกท้องฟ้าเป็นสีครามนะคะ เราก็เลย ท้องฟ้านี่เคลียร์มากเลยค่ะ ไม่มีเมฆและหมอก เราก็เลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆเห็นค่ะ อยู่แถวๆบ้านหน่อยที่หน่อยพักนี่แหละค่ะ ที่เห็นนี้คือวิวบนทางด่วนนะคะ พอดีเราขับรถพาลูกไปหาหมอดัดฟันนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากที่พักของเรา100กว่ากิโลเมตรค่ะ เราก็เลยขับรถบนทางด่วนวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้วิวบนทางด่วนประมาณนี้นะคะ แล้วการจราจรโล่งไม่ติดขัดนะคะ เพื่อนๆขับรถได้สบายมากเลยค่ะ ตอนนี้ขึ้นทางด่วนนะคะ รถเริ่มเยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ภาคเกษตรกรรมนะคะ ที่อยู่ใกล้กับทางด่วนที่เห็นกลมๆนั้นก็คือการม้วนหญ้านะคะ ม้วนหญ้าม้วนฟางที่แห้งแล้ว เก็บไว้ให้วัวกินในฤดูหนาวค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ วิวทิวทัศน์ในชนบทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ เราก็จะได้วิวประมาณนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงเขานะคะ เพื่อนๆ พอดี ถนนทางด่วนสายหลักนั้นรถติดนะคะ ก็เลยขับผ่านหมู่บ้านผ่านหุบเขาผ่านหุบเขาลงเขาตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นบางช่วงบางตอนก็จะมีแสงอาทิตย์ส่องบางช่วงก็เป็นร่มเงานะคะ ตรงนี้คือถนนในป่านะคะ เพื่อนๆ สองข้างทางเป็นป่าทั้งหมดเลยค่ะ แต่เราก็สามารถขับรถได้นะคะ ได้อย่างคล่องตัวและก็สามารถพาลูกสาวไปหาหมอดัดฟันได้ทันเวลานัดพอดีเลยค่ะ ไม่ขาดไม่เกินค่ะเพื่อนๆก็ชมวิวต่อเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นวิวบริเวณบ้านเราในตอนกลางวันนะ วันไหนที่แดดออกเราก็จะถ่ายวิวให้เพื่อนๆเห็น เพราะว่าส่วนมากตอนนี้คือหมอกจะลงมืดมากเลยนะคะ กลางคืนนี่หมอกลงแบบชนิดว่าถ้าเกิดขับรถกลางคืนเนี่ยจะต้องเปิดไฟตัดหมอกค่ะ แล้วเราก็ทานผลไม้ที่บ้านนะคะเพื่อนๆ พาลูกไปหาหมอแล้วรถติดนะคะ ขากลับรถติดนี่มืดเลยนะคะ1 ทุ่มกว่าเราขับรถกลับบ้านเจอรถติด เพราะว่ามีรถเสียจอดกลางทางจอดบนทางด่วนนะคะ พวกเราก็เลยไปทาง ตามหมู่บ้านอีกแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในบ้านเรานะคะ ยามเย็นยามอาทิตย์อัสดงค่ะ เป็นภาพที่เราถ่ายในระเบียงบ้านของเราค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศกลางวันและกลางคืนนั้นแตกต่างกันมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ